สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการวิจารณ์มวยเด็ดประจำวัน กับตึงรามินทากันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของช่องสามครับเป็นศึกจ้าวมวยไทย ประจำวันเสาร์ที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้มวยก็ชกกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ มวยเริ่มชกกันในเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปครับ วันนี้ก็มีมวยเด็ดที่จะมาสร้างความมันและความบันเทิงกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีหลายคู่ด้วยกันดังนี้ครับ มวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่เจ็ดรอบน็อกเอาท์ครับคู่ที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างบรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชรชัย พบกับทัพหน้าหมูปิ้งอร่อยจุงเปย คู่นี้พบกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับ มาทางนั้นบรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชรชัยหรือเทวฤทธิ์เดอะเบสอุดร หรืออีกดาบป้อมมหาชัย เป็นมวยจากจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นแชมป์รุ่นไลท์ฟลายเวท เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเป็นมวยถนัดซ้ายครับฝีมือคล่องอาวุธครบเครื่อง เท้าซ้ายแรง เข้าวงในเหนียวแน่นครับ ไอ คิว ดีหมัดหนักแรงครับมวยตัวนี้ ที่ผ่านมาเคยชนะน็อกยกสามสันโตสสอสรันพัฒน์ ที่สยามอ้อมน้อยในศึกป้องกันแชมป์รุ่น ไลท์ฟลายเวทเวทีสยามอ้อมน้อยครับ เคยชนะคะแนนบางคลาน้อยมรัตนประดิษฐ์ที่ราชดำเนิน เคยชนะคะแนนกัมปนาทพอหลักบุญที่สยามอ้อมน้อยครับ เคยชนะคะแนนน้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้ที่สยามอ้อมน้อยมาแล้วครับ มาทางด้านทับหน้าหมูปิ้งอร่อยจุงเปยครับ หรือสวชิรยา เป็นมวยจากจังหวัดชัยนาทครับสำหรับทับหน้าตัวนี้ เป็นมวยฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเช่นกันครับเตะต่อยเจาะยางเก่งครับแข้งซ้ายศอกแรงครับแข้งซ้ายศอกซ้ายแรง หมัดหนักหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีครับ ที่ผ่านมาชนะน็อกยกสองฤทธิไกรแก้วสำริดที่นครสวรรค์ เคยชนะน็อกยกหนึ่งซุปเปอร์แฟมวอคงพิเศษยิมที่นครสวรรค์ เคยชนะน็อกยกสามฤทธิไกรแก้วสำริด ที่ชัยนาทมาแล้วครับ เคยชนะน็อกยกสองจอมโหดเจริญเมืองมวยไทยที่สยามอ้อมน้อย และล่าสุดชนะฟาวยกสองโชคดีแม็กจันดีที่สยามอ้อมน้อยมาแล้วครับ คู่นี้ให้ราคาไปที่ บรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชระชัยครับ ต่อมาก็เป็นมวยคู่ที่สองครับ มวยคู่ที่สองวันนี้เป็นคีรีหลวงชอห้าประยักษ์ พบกับชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรือง คู่นี้พบกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับ มาทางด้านคีรีหลวงชอห้าพยัคฆ์หรือพยัคฆ์แปดของแปดนั้น เป็นมวยของผู้จัดครับในวันนี้ ฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเช่นกันดักสาดแข้งไล่แขนแทงยัดไส้แรงครับโขกศอกคมครับ ฟอร์มกำลังสดครับสำหรับมวยตัวนี้ ที่ผ่านมาแพ้คะแนนกันพิทักษ์ ทรงพลที่ราชดำเนิน เคยแพ้น็อกยกสี่ชาละวันเงาะบางกะปิที่ราชดำเนินเคยชนะน็อกยกห้าพลานดำอโยธยาไฟยิมที่ราชดำเนินและเคยชนะน็อกยกสี่ลูกนารายสอสรชีพที่ลุมพินีมาแล้วครับ มาทนันชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองหรือชอห้าพยัคฆ์ เป็นมวยถนัดขวาครับจังหวะฝีมือดีดักศาสตร์แข้งแรงเดินขวางหน้าหลักเหลี่ยมเชิงมวยดี ที่ผ่านมาชนะคะแนนเสกสิทธิ์ ชอแก้ววิเศษที่สยามอ้อมน้อยเคยแพ้คะแนนยอดอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมที่สยามอ้อมน้อยมาแล้วครับนอกจากนั้นเคยชนะคะแนนสะเดาหวานสิทธิ์จ่าเชิดที่ราชดำเนิน เคยชนะคะแนนพฤหัสเล็กเมืองศรีมาที่ลุมพินี เคยชนะคะแนนไคโตะววันชัยนักชกสัญชาติญี่ปุ่นที่ราชดำเนินล่าสุดชนะคะแนนชาละวันสอสมหมายที่ราชดำเนินมาแล้วครับ คู่นี้ให้ราคาไปที่ คีรีหลวงชอห้าพยัคฆ์ครับ ต่อมาก็เป็นมวยป้องกันแชมป์อ้อมน้อย หมาแดงรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะครับที่เวทีสยามอ้อมน้อยครับ คู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอก คู่ที่สามนี่ก็เป็นคู่เอกครับเป็นการพบกันระหว่างสมิงดำฉออลบุญพบกับเพชรสุนทรีจิตเมืองนนท์ คู่นี้พบกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับ มาทางนั้นสมิงดำฉอชนบุญครับหรือไมอามี่คอนโดบางปูหรือศรีบุญเรืองรุ่งโรจน์นั้นเป็นมวยแชมป์ สยามอ้อมน้อย เป็นมวยฝีมือดูอายุ มีอาวุธครบเครื่องเช่นกันครับ เข่าแหลมแทงเจ็บครับมีหมัดเสริมเก่งครับมวยตัวนี้นิยมเดินบวกชนเดินหน้า ปลายยกยังมั่นคงครับที่ผ่านมาก็เคยชนะคะแนนยอดบวงแดงศิริลักษณ์มวยไทย ที่เวทีสยามอ้อมน้อยมาแล้วครับเคยชนะน็อกยกห้าเดชชัยยาเพชรยินดีอะคานามีที่ลุมพินี เคยแพ้คะแนนศักดิ์สิทธิ์ต่อเปี่ยมทรัพย์แปดริ้วที่ราชดำเนิน ล่าสุดเคยชนะน็อกยกสี่เพชรเมืองศรีออตตึกแดงที่ลุมพินีมาแล้วครับ มาตอนนั้นเพชรสุนทรีจิตเมืองนนท์นั้น หรือชัยมงคล หรือปออ่าวทะเลบางเสร่ หรือวิอาญาปอชัยสงคราม เป็นมวยรูปร่างดีครับสำหรับเพชรสุนทรีตัวนี้ เป็นมวยรูปร่างดีสูงยาวเข่าดีครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเช่นกันเดินขวางหน้าแทงโยนเข่าพลิ้วครับหลักเหลี่ยมเชิงมวยดี ออกอาวุธจุกจิกครับมวยตัวนี้มีศอกคมอันตราย ที่ผ่านมาเคยชนะคะแนนยอดบัวแดงศิริลักษณ์มวยไทยมาแล้วที่ราชดำเนินเคยแพ้คะแนนคมปลักซิมบี้มวยไทยที่ราชดำเนินเคยชนะคะแนนเพชรรุ่งสิทธินายก ไก่แปดริ้วที่ราชดำเนินครับแล้วก็ล่าสุดแพ้คะแนนโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปที่ราชดำเนินมาแล้ว คู่นี้ให้ราคาไปที่สมิงดำชอโอลบุญครับ ต่อมาก็เป็นคู่ที่สี่ คู่ที่สี่ในรายการนี้ก็เป็นแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวขอนแก่น พบกับหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับ คู่นี้พบกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ มาตอนนั้นแก่นพิทักษ์นายาปาร์ค วิวขอนแก่นหรือเพชรขอนแก่นหรือเกียรติจันเขียวหรือสุนทรพิทักษ์ เป็นมวยฝีมือดีครับสำหรับแก่นพิทักษ์ตัวนี้ เป็นมวยฝีมือดีครับมีอาวุธครบเครื่องเช่นกันมีดัด ดักซาดแข้งแรงเดินขวางหน้าฟันศอกเก๋าเกมครับ เก๋าเกมหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีเช่นกันเข้าก่อนออกก่อน มีสิทธิ์ออกตัวได้ดีครับมวยตัวนี้ ที่ผ่านมาชนะคะแนนคีรีหลวงชห้าพยัคฆ์มาแล้วเช่นกันที่ราชดำเนินเคยแพ้น็อกยกสามพลานดำอโยธยาไฟยิมที่ราชดำเนินเคยแพ้คะแนนเด่นศักดิ์เกียรติบัณฑิตยิมที่ขอนแก่น แพ้น็อกยกห้าดาวพระศุกร์สิทธิ์มนชัยที่ลุมพินีมาแล้ว มาทางด้านหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมหรือชอโชคบัญชาหรือปอเตชลกุล เป็นมวยฝีมือดีครับมีอาวุธครบเครื่องเช่นกัน ฝีมือจัดจ้านเช่นกันครับสำหรับหนึ่งอุบลตัวนี้ มีลูกเข่าปั๊มตีแข็งแกร่งโยนแข้งเข่าโยนแข้งอาวุธหนักครับปลายยกอย่างมั่นคง แล้วก็ฟอร์มกำลังสดด้วยนะครับสำหรับหนึ่งอุบลตัวนี้ฟอร์มกำลังสดด้วยณวินาทีนี้ ที่ผ่านมาชนะคะแนนสิทธิศักดิ์สอประสบโชคที่ราชดำเนิน เคยชนะคะแนนศิริศักดิ์พานสมบูรณ์ที่ราชดำเนินเคยชนะคะแนนเพชรจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์ที่ราชดำเนินมาแล้วด้วยครับ เคยชนะคะแนนเพชรทวีสอพงษ์อมรที่สยามอ้อมน้อย ล่าสุดชนะคะแนนคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมที่สยามอ้อมน้อยมาแล้วครับคู่นี้ให้ราคาไปที่ แก่นพิทักษ์นายาปักวิวขอนแก่นครับ ต่อมาก็ถึงมวยคู่ที่ห้า มวยคู่ที่ห้าในรายการวันนี้ก็เป็นลมโชยฟุกบะหมี่เกี๊ยว พบกับฉัตรชัยอลิสากรุ๊ปคู่นี้พบกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับ มาทนันลมเชยฟุกบะหมี่เกี๊ยวหรืออศักดิ์นรินทร์ที่ผ่านมาเคยชนะคะแนนสันติภาพสอสีทองที่ราชดำเนินเคยเสมอกับเพชรเสริงสางโรงเรียนกีฬาโคราช ที่นครราชสีมา ล่าสุดชนะคะแนนไก่ชน เอ็ม ที เอ็ม Academy ที่ลุมพินีมาแล้ว มาตอนนั้นฉัตรชัยอลิสากรุ๊ปหรือ เอ็ม ยูเดน เคยชนะแตกยกห้ากันสิทธินายกโมดทุ่งสงที่สยามอ้อมน้อยเคยแพ้คะแนนทหารเอกนายกเอท่าสาราที่สยามอ้อมน้อย และก็ล่าสุดเคยชนะคะแนนสันติภาพสอสีทองที่สยามอ้อมน้อยมาแล้วครับ คู่นี้ให้ราคาไปที่ ฉัตรชัยอลิสากรุ๊ปครับ ต่อมาก็เป็นคู่ที่หก คู่ที่หกในรายการวันนี้ก็เป็นหยกเงินเดชเพชรสีทองฟาร์ม พบกับเพชรนายา ยุทธชนบุรี คู่นี้พบกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ครับ มาทางด้านหยกเงินเดชเพชรสีทองฟาร์มหรือศิษย์ก้องสยามนั้น เคยชนะคะแนนเพชรท่าจีนศิษย์กำนันเนงที่ราชดำเนิน เคยแพ้คะแนนฤทธิเดชคมบางแคที่ราชดำเนิน แล้วก็ล่าสุดเคยชนะคะแนนซุปเปอร์ไบ ปอพิคเนตที่ดอนเมืองมาแล้วครับ มาทางด้านเพชรนายายุทธชนบุรีหรือนายาปาร์ควิว ที่ผ่านมาเคยพลิก แพ้คะแนนเกาะเต่ากอเก่าเกมท่าใครที่กาฬสินธุ์มาแล้ว เคยแพ้คะแนนเพชรท่าจีนศิษย์กำนันเน่งที่ราชดำเนินเคยชนะน็อกยกสี่ดอนศักดิ์ลีโอเบลที่สยามอ้อมน้อยมาแล้วครับคู่นี้ให้ราคาไปที่ หยกเงินเดชเพชรสีทองฟาร์มครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการวิจารณ์มวยตามประวัติการชกและความน่าจะเป็นไปได้ของนักมวยแต่ละคนในปัจจุบันมาเป็นบทสรุปครับเพื่อความน่าจะเป็นในปัจจุบันมาเป็นผลในการวิจารณ์มวย ส่วนผลจะแพ้หรือชนะนั้นก็อาจจะมีการพลิกผันหรือมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ดังนั้นเราก็ดูตามความเป็นจริงในสถานการณ์ในขณะชกในขณะนั้นเป็นเกณฑ์หลักนะครับ ดังนั้นผู้ชมมวยที่ต้องการลงทุนก็ไม่ควรนิ่งควรหาเหลี่ยมหาช่องทางต่อรองให้ทันกับเหตุการณ์ ในการชกในขณะนั้นครับ การวิจารณ์นี้ก็เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาดูคู่มวยเท่านั้น พบกันใหม่ในไฟหน้านะครับสำหรับไฟนี้สวัสดีครับ